ครับสวัสดีครับ มาเจอกัน ในวันหยุดครับ วันนี้เป็น วัน ที่สามมิถุนายนเป็นวันหยุดนะครับ ก็ขึ้นมา ดูแลสวนมะขามนะครับ นี่เป็น อี พี ที่สองแล้วครับสำหรับการ เชิญชวนให้ทุกๆท่าน นะที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจมะขาม มะขามฝักสดนะครับนำไปแช่อิ่ม นะครับหรือนำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ซึ่งมะขามฝักสดเนี่ยในท้องตลาดเนี่ย เราก็จะมีออกจำหน่ายในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกาจนถึงกลางเดือน ธันวาของทุกๆปีครับเลยจากช่วงหน้านั้นไปแล้วมะขามฝักสดก็ อาจจะไม่เหมาะสำหรับการแปรรูปครับ วันนี้เราไปดูกันดีกว่าครับว่า ในส่วนของ ดอก การแตกดอกของมะขามในสวนของเราเป็นอย่างไรนะครับไปดูกันดีกว่าครับ ครับที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็คือ มะขามครับ ต้นเหล่านี้เนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมถ่ายคลิปไปตอนต้นเดือนต้นเดือนพฤษภาเนาะประมาณต้นเดือน นะครับแล้วก็อัปเดตให้ทุกท่านเป็น อี พี ที่หนึ่งนี่เป็น อี พี ที่สองครับตอนนี้ก็มีพวกผึ้งเยอะแยะมากครับ นะผึ้งมาตอมมา มากินนะน้ำนะฮะของน้ำหวานในช่อดอกมะขามนะครับมะขามเป็นดอกมากขึ้นครับอ่านี่ลองซูมลองซูมต้นนี้ดูนะครับ เป็นไงครับเห็นไหมเห็นดอกไหมครับ เห็นดอกไหมอ่าก็บางต้นก็ออกดอกเยอะดีนะฮะ บางต้นก็ปะปลายนะครับบางต้นก็ปะปลาย ย้ำกันอีกครั้งนะครับอ่าสวนมะขามของเรานะครับก็อยู่ที่ อ่าตำบลบ้านบ้านยาวีใต้นะครับอ่าต้นนี้ก็เยอะนะครับบ้านยาวีใต้ ตำบลวังชมพูครับอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเรามีมะขามนะครับเป็นมะขาม อ่าเปรี้ยวนะครับอ่ามะขามเปรี้ยวฝักยักษ์นะฮะหรืออาจบางท่านอาจจะเรียกว่ามะขามยักษ์ก็ได้หรืออาจจะเป็นมะขามกระดานก็ได้นะครับนะ ประมาณ หนึ่งพัน ต้นครับอ่าประมาณ หนึ่งพัน ต้นนะครับบางต้นก็ออกดอกดีบางต้นก็ ออกดอกน้อยหน่อยนะครับก็คละเคล้ากันไปนะครับนี่คืออ่ามะขามเปรี้ยวของเรานะครับเราเปิดออเดอร์ครับท่านใดที่สนใจติดต่อกันมาก่อนได้เลยครับถ้าติดต่อกันมาก่อน ก่อนที่ราคาตลาดจะเคาะนะครับ ผมคิดไม่เยอะครับ กิโลละสิบบาทเองครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะฮะในระหว่างที่ในระหว่างที่อ่า คลิปอ่าเดินดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็จะมีตัวอย่างของปีที่แล้ว ปีที่แล้วเนี่ยผมคัดไซส์พิเศษเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ย ราคามะขามตกต่ำครับ เพราะว่าก็เรื่องเศรษฐกิจนี่แหละครับ ผู้ประกอบการมะขามเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย ไม่มีออเดอร์เข้าเมื่อไม่มีออเดอร์เข้า สิ่งที่จะตามมาก็คือ คนปลูกมะขามเองเนี่ย ก็ไม่มีออเดอร์เหมือนกันเพราะนั้นในปีที่แล้วเนี่ย ผมเลยคัดพิเศษเลยนะครับ คัดพิเศษไซส์พิเศษนะครับดูตามตัวอย่างได้นะครับ คัดพิเศษไซส์พิเศษสำหรับส่งมอบ ให้กับลูกค้านะครับในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับปีที่แล้วก็มีแม่ค้ามาจากหนองไผ่ มาจากวิเชียรบุรี นะครับแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ที่บ้านโตกในตัวเมืองเป็นหลักนะครับ เรามีมะขามเยอะนะครับอยากจะบอกก่อนว่า เรามีมะขามประมาณสัก หนึ่งพัน ต้นได้นะครับ ก็กิโลละสิบบาทเหมือนเดิมครับปีนี้ นะกิโลละสิบบาทเหมือนเดิมบางคนอาจจะตั้งคำถามในใจว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติเมื่อถึงเวลาเข้าจริงๆมะขามมันราคาต่ำกว่านี้ล่ะ ลดราคาอีกครับ <laughs> ลดราคาอีกอ่าตามราคาตลาดเลยครับแต่ถ้าสมมุติ ราคามันสูงกว่ากว่าสิบบาท เช่นอาจจะเป็นสิบเอ็ดบาทสิบสองบาทสิบห้าบาทแล้วแต่เนาะ พูดถึงไซส์ที่เราคัดพิเศษนะครับ ไซส์ใหญ่คัดพิเศษเลยก็คือมีจำนวนความยาวอ่าห้าเมตรขึ้นห้าเมตรหกเมตรอย่างเงี้ยครับฝักสวยๆเลยนะครับถ้าราคาสูงกว่าสิบบาทผมก็คิดสิบบาทเหมือนเดิมครับอ่าแต่ถ้า เป็นราคา ตอนที่เป็นเดือนพฤศจิกาเนาะ ราคามันอาจจะต่ำกว่าสิบบาท เราก็ลดราคาลงไปครับก็ถือว่าเป็นการนำเสนอนะเป็นการที่จะ พาสวนมะขามมาให้กับทุกท่านได้รู้จักเนาะ ต้นนี้ดอกเยอะเหมือนกันนะครับอ่าซูมให้ดูเนาะ อ่าเผื่อว่าคนที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียง บริเวณนี้ เออสั่งน้อยๆได้ไหม ได้ครับประมาณสักอ่า ห้าสิบโลร้อยโลก็รับครับอ่าผมมีคนงานนะครับก็มีเพื่อนบ้านแถวนี้แหละครับที่จะขึ้นมะขามให้เนาะมีเพื่อนบ้านแถวๆนี้แหละครับเขาก็จะขึ้นได้วันหนึ่งประมาณสักสี่ร้อยโลนะครับนะเสร็จแล้วก็จะเอาไปส่งประมาณนั้นเนาะประมาณนั้นก็ อ่าห้าสิบโลร้อยโลรับครับไม่ต้องซีเรียสครับสั่งเข้ามาได้เลยจองกันมาได้เลยติดต่อกันมาได้เลยครับอ่าจองแล้วยกเลิกออเดอร์ได้ไหมได้ครับไม่แปลกครับเป็นเรื่องปกติครับวันนี้อยากจะทำมะขามก็เลยจองกันก่อนเอ่อ booking กันไว้ก่อนแต่ถึงเวลาปุ๊บเอ๊ะไม่ได้แล้วพอดีติดภารกิจนู่นนี่นั่นไม่เป็นไรครับจองแล้วยกเลิกได้ไม่ต้องวางมัดจำนะครับไม่ต้องวางมัดจำมาทำความรู้จักกันครับถ้าท่านใดสนใจติดต่อกันมาเลยครับติดต่อกันมาเอ๊ะ มีคนถามอีก มะขามเนี่ยโอ้นี่นี่นี่ต้นนี้ดอกเยอะ มะขามเนี่ยพ่นยาเยอะไหมอันนี้บอกเลยครับ ไม่พ่นครับปีนี้ <laughs> กลัวไม่คุ้มครับกลัวไม่คุ้มทุนก็เลยไม่พ่นครับอ่าไม่พ่นยาเรียกว่าปลอดสารพิษปลอดสารพิษกันเห็นๆเลยครับไม่พ่นยาใดๆทั้งสิ้นครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี ที่สองแนะนำนะอัปเดตนะอัปเดตอ่าสภาพสวนแล้วก็ดอกมะขามเนาะ คลักลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับอ่ามะขาม ฝักสดช่วงเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนธันวาสนใจติดต่อมา ผมจะมีเบอร์โทรอะไรอยู่นะครับ ติดต่อกันเข้ามาครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการส่งมอบอาข้อมูลหรือแชร์ข้อมูลต่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีครับ